มันยัง
เดี๋ยว
เอาทำไมล่ะ
เมื่อกี้ผมเจอหนึ่งสายตาที่ไม่ได้มองพวกเราครับคุณ
มองใครวะ
น้องๆกลุ่มนี้ครับ เฮ้ยอย่างนี้เลยเนี่ยอยู่หน้าเวทีสมมติอยู่หน้าเวที
เฮ้ยอะไรนะ
อย่างนี้เลยเนี่ยกลุ่มเนี้ย
กลุ่มไหน
กลุ่มนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้แล้ว พี่ครับ
พี่ครับ
พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อบอย
ชื่อบอยแล้วบอยจริงป่ะครับ ไอ้บอยจริงใช่ไหมฮะ
ผมจำได้นะผมขึ้นมาเพลงแรกเขายังกรี๊ดผมอยู่เลยอ่ะ
นั่นไง แสดงว่า เขาขโมยไปแล้ว
นั่นดิ ผมว่าเราต้องขโมยกลับมาแล้ว
ใช่ไหมครับ ผมว่าให้พี่บอยลงไปแล้วคุณเล่นคีย์บอร์ดแทนดีกว่า
ได้
ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะ เราต้องไม่ได้การแล้ว
ไม่ได้การ
เขามาเป็นวงเรามาแค่สองคน เราต้องหาเพลงเด็ดๆมามัดใจสาว
เราต้องหาอย่างอื่นมามัดใจแล้ว
ๆใช่ไหม
ลองไหมล่ะเพลงต่อไปเนี่ย
จัดไป
ลองดู
พี่ผู้ชายเต้นได้ดิ
ผู้หญิงนี่เข้าใจยากของกันสุดยอดเป็นเลิศเลยนะให้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียนยิ่งต้องทะเลาะต้องชิงด้วยไม่งั้นคงไม่มีทางสู้เธอได้หรอกฉันเคยปล่อยให้เก่ามาถึงมา ที่เคยตก ที่มา ที่ได้ที่ไหนก็เอามาสามมาชอบคนตั้งแต่มีโมโหทุกคนที่ทำได้ ผู้หญิงนี่ของกันสุดยอดที่สุดในโลกพวกนิสนอมีโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงยังไงก็ต้องยวนยวนยอมกันไป รักใครไม่มีทางสู้เธอได้หรอกฉันเคยปล่อยให้เก่ามาจะรอที่เคยตก ตื่นมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาแซวมาชอบมาแซวมาเนี่ยทุกเรื่องยังแซวได้เนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
ตรงไหนยังไม่ได้ไปเนี่ย
ตรงนั้นน่ะ ตรงไหนเสียงดังไปตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เชิญเชิญเชิญ เชิญได้ครับมาเลย ไปสนุกกันต่อเลยมา อายุวันตาและน้องเอ๋ยยังบาง ตอนอายุ30ถึงแล้วเหรอ30ทำไมยังสวย ยังตึงตึงต่างน้องเอ๋ยขาวอย่างขาวดังขาวมวย
ใช่เลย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 
ยิ้มยังหวานเสียด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว โถใครจะเชื่อว่าแม่ อายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้า อีแม่มาพร้าวเนื้อตาละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โชว์แม่แก้มสองหยิบสองหยิบ30ดูสิอย่างสวย ตรงไหนว่ามา ว่า โชว์ใครจะเชื่อว่าแม่ อายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วจนหน้า แม่มาพระเนื้อตันละน้อง เอาเมื่อตอน30 40 50 60 70โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสองหยิบ30 ยังสวย
เย้ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเรามา แนะนำพี่ๆสุดหล่อของเราก่อนนะฮะเริ่มจากมือกีตาร์ครับผม พี่อะไรฮะ พี่ป๊อปนะครับ ขอเสียงให้พี่ป๊อปด้วยครับ
มาต่อกันที่มือเบสเลยครับพี่ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงให้พี่ดิวหน่อยครับ
เดี๋ยวผมต้องให้ดูคนนี้ พี่บอยมานี่
มานี่มา
มานี่
คนอะไรกินน้ำยังมีท่า มายืนเทียบกันชัดๆเลยมา
น้องเขาจะขอขวดน้ำอ่ะพี่
พี่ยืน โอ้โหโอ้โหโอ้
ทำแบบนี้ เฮ้ย
นาย เอาตรงๆว่า เราว่าเราโดนขโมยคะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะ
ว่าอันนั้นตัวครับ
พี่บอยครับ
เล่นอะไรฮะ
เล่นคีย์บอร์ดนะครับ
โอ้โห
สาวๆที่นี่น่ารักไหมครับ น่ารักมากครับ โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่บอยครับ
ขอบคุณมากครับครบแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังไม่ครบเหรอ
รู้ครบแล้ว
เฮ้ยน่าจะครบแล้วนะ
มือกลองเห็นยัง อยากเห็นหน้ามือกลองไหม เชิญครับพี่ครับ
ไกลไป
เชิญครับ กินลุกมาตรงนี้เลยฮะ
ถึงกับรู้ชื่อแล้วด้วย
รู้ชื่อแล้วด้วยเหรอ
ใช่ไหม
กล้องซูมมาใกล้ๆนะฮะ
ตรงนี้เลย
มองไปที่กล้องไม้นั้นนะฮะ กล้องเครื่องนั้นครับ มองเลยฮะแล้วยิ้มหวานๆให้กล้องหน่อยนะทีนะฮะ
แนะนำตัวครับชื่ออะไรฮะ
ดิวครับ
ชื่อดิวสรุปว่าวงนี้มีทั้งหมด2ดิวน้อง
สองเดียว
เลิกสนใจพี่บอยมาสนใจพี่ดิวก่อน นิดนึงนะ
ขอบคุณพี่ดิวมากครับ
คุณเชื่อไหมตะกี้ที่เราแนะนำพี่นักดนตรีแต่ละคนนะ
ฮะ
ผมว่าความรู้สึกเราสองคนเหมือนตัวตลกเลย
เรามีหน้าที่อะไร
สร้างความสุข
ถูกต้องเราเป็นตัวตลกยอมไหม
ได้
เราเป็นคนเดียวไป
เฮ้ย
นะฮะ เป็นคนเดียวไป แต่ว่า
ว่า
เตรียมเพลงมาหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยได้เหรอ
ใช่
คุณ
ฮะ
เราจะบอกว่าเราไปมาหลายจังหวัดนะและนี่เป็นจังหวัดสุดท้ายที่เราจะมาในเฟสนี้
ครับ
เพลงหมดแค่นี้ได้เหรอ
ก็ปกติร้องเนี่ย7 เพลงก็ครบแล้วไง
ไม่แต่นี่จังหวัดสุดท้ายคุณให้หมดแค่นี้ได้เหรอ
แฟนๆเขาไม่ค่อยมีเสียงตอบรับเท่าไหร่เลยอ่ะ
นั่นดิ
ด้านข้างยังเงียบๆอยู่เลย ข้างนู้นก็เงียบๆอยู่เลย
นั่นดิ
ตรงกลางก็เงียบ
โอ้
ขอดูเลยนะ
แหม
เอาขอเสียง